สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดชาแนล
โอ้ดังแล้วแยกวงเลยพี่บ่าวเนี่ย
อาลงตามพวกหนูไหม
ไม่นะ มองทางอยู่แต่ไม่ตาม
เอาหลงมองอยู่ใช่ไหม มองทาง
ไม่ใช่ว่าจะไม่ตามหรอไม่ใช่มันอยู่ตรงโน้นหรอ
จะวิ่งตามหลังมาหรือเปล่า
อืม
อะไร
ถ้าไม่รู้แหละตบมือก่อน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยวางกล้องดีกว่า
ถามอะไรเหรอเนี่ย
ไม่ยังพี่เอกกับพี่บ่าวยังไม่รู้
ยังไม่รู้ไงว่าอะไรผมก็เลยรอดูว่าคืออะไร
ลีลามากเลยพี่บ่าวกับพี่บ่าวยัง
ใช่แล้วก็แจ้งข่าวพี่กับพี่เบาด้วยเลยเนาะ
พี่มุดออกมา
เราดูคลิปผมเนี่ย
ท่านอูสูคนที่อายุเยอะเราต้องแจ้งเขาก่อน
ท่านผู้เฒ่าเต่า
ดีแล้ว
ท่านผู้เฒ่า
ผมดูให้เขาก่อนว่ามีพี่บ่าวเข้าไปส่งหรือยัง
จะมี
หรือยังเนาะ
มีเวลาหรอก
มีนะในช่องผมมีแล้วนะ
มีอะไรไปไหนกันเนี่ย
นานา
วันนี้ก็เรื่องงามยามดีครับ
ยัง
ไม่ทันได้พูดเลย
เป็นทางการเลย
ครับผม วันนี้เรื่องงามยามดีครับ
ผม
ก็จะ ย้ายของเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ ห้องพักใหม่ เพราะว่า มา รบกวนพี่นายกับพี่ เดหลายเดือนแล้ว มาพึ่งใบบุญเนี่ยนะครับผมมาพึ่งพา
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
หลายเดือนแล้ว
เอาพี่บ่าวมาสิ
ตอนแรกก็คิดว่าจะอยู่นี่เนาะแต่นึกว่าไม่นานใช่ไหมล่ะแรก
ใช่ตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นเดือน2 เดือนเนี่ยแต่นี่มันนานไปเรื่อยๆไงนานไปเรื่อยๆเราก็อยากไป อยู่ให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งนะเนาะ เราก็จะได้ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นมีพื้นที่ส่วนตัวด้วย
ครับผม
แต่ก็นั่นแหละที่ผ่านมาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่นายกับพี่แดอย่างดี
ใส่
ก็ขอบคุณเนาะที่ต้อนรับน้องๆ แล้วก็ทีมงานเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณนะ
ครับ
คือการที่เรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะเบื้องต้นอย่างที่บอกว่า อาจจะคิดว่าเอ้ยงานโครงการเราอาจไม่ยืดหรือเปล่าทำไปลองดู
ลองดูก่อน
แต่พอลองแล้วเฮ้ย มันดีนะมันดีแล้วก็ มันน่าจะมีอีกยาวๆเนาะนะครับก็เลยได้คุยกันตกลงกันว่า น้องๆเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราแบบอยู่แบบพื้นที่แบบ
ส่วนตัว
ส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าถ้ามันยาวๆแล้วมันอาจจะนานไปแล้วรบกวนก็เกรงใจกันด้วยอะไรด้วย มันหลายอย่างเนาะนะครับแล้ว ที่สำคัญคือ
เรียกว่าโครงการเรายังไม่หยุดใช่ไหมนี่
เอามันจะหยุดได้ไงเรา
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ก็คือการที่น้องๆจะย้ายไปอยู่บ้านเช่าเนี่ยเราคุยกันนานแล้ว
ใช่
แล้วน้องๆก็บอกไว้นานแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะมีนะแต่ว่ายังไม่ได้บอกวันเราก็ยังไม่ได้ทำคลิป นะแต่ว่าน้องๆก็บอกไว้เนิ่นๆแล้วล่ะ
รอจังหวะเนาะรอจังหวะรอ
ตอนเราไปหาบ้านเช่าไปเลยเราก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ
ซึ่งก็ผมนี่แหละก็พาน้องๆไปด้วย
ใช่
นะก็วันนี้ถึงเวลาสมควรเนาะ
เวลาสมควรแล้วขนของมาเต็มคันรถเลย
วันนี้
ซึ่ง
วันดีเหรอ
ซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกล
ไม่ไกลประมาณน่าจะกิโลกว่า2 กิโลเนี่ยเนาะ
ประมาณนี้
เดินมาก็ถึง
ยัง
ว่าง่ายๆขับรถออกจากบ้านผมมาบ้านพี่เอกนะกัปตันขับจาก บ้านเช่ามาเนี่ยง่ายกว่า เพราะว่าทางบ้านเราไม่ได้เลย
อาจจะถึงก่อนถ้าออกพร้อมกันเนี่ยถึงก่อน
เหมือนขับไป10 กิโลทางนี้
เออทางบ้านผมนี่เหมือนขับไป10 กิโลอ่ะ
ใช่
ถ้ารถล้างมาเรียบร้อยเลย
ก็แจ้งข่าวไปยัง FC ของพี่เอกกับพี่บ่าวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าคลิปเราก็แจ้งไปแล้วรอบหนึ่งตอนแรก
ครับผม
เพราะว่าลาพ่อกับแม่ของพี่นายด้วยนะแม่พี่นายก็ร้องไห้เมื่อกี้
โอ้โห
โอ้นึกว่าผิดใจอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยอย่า
ไม่มีเนี่ยไม่มีเนี่ยมา
อะไรครับ
โชว์นี่จับจับไม่มี
จับอะไรกัน
นี่ไง
มีอะไรเดียวมีอะไรคุยกันเนาะเราจะไม่แบบ
ว่าอะไรพี่บ่าว
เราแบบ
หมดเลย
ดูดีๆมาจับจับจับ
เพราะว่าเคลียร์พื้นที่อะไร
จับต่ำด้วยจับต่ำ
รู้นะ
ไม่มีปัญหานะ
เพิ่มความมั่นใจ FC ไงเขาได้แบบ
ว่าง่ายๆโครงการของเราอ่ะจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เรามีเป้าหมายเดียวกัน
ใช่
มีปัญหาอะไรจะคุยกันทุกเรื่อง
เรื่องงานเนี่ย FC ไม่ต้องห่วง เพราะว่าพวกเราจะปรึกษากันอยู่ตลอดเนาะมีอะไรก็คอยปรึกษากัน
ใช่นะครับผม
นะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำอะไรต่างๆ ได้เราก็จะนำไปพัฒนาเนาะ
บางทีเบื้องหลัง เราก็ไม่ได้คุยอะไรมากเบื้องหลัง
ใช่
บางเรื่องเราก็ไม่ได้คุยให้ FC ชมเนาะฟังเนาะเราก็คุยแบบ
ใช่
เงียบส่วนตัวของเราก็มีนะ FC นะ
ครับผมประมาณนี้แจ้งข่าว แล้วเราจะเอาของไปไว้เลยไหมหรือยังไงน้องบอล
น่าจะใช่นะ
ไปไว้เลยเนาะเดี๋ยวกลับมาบ้านพี่เอกเพราะตอนเย็นเนี่ยผมอาจจะได้กลับบ้านนะ
อืม
คิดถึงลูกๆแล้ว
คิดถึงใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหนูขอแจ้งข่าวเลยแล้วกัน
ว่า
เมื่อวานเนี่ยตอนช่วงประมาณบ่ายสอง
นะน้องปอนเข้าเฟรมหน่อย
มาเดี๋ยวผมถือให้
ประมาณบ่ายสอง
ว่าหมูทะไอ้เดียวอ่ะ
ไปอยู่ข้างพี่บ่าวแล้วค่ะเมื่อวานเนี่ยประมาณบ่ายสองนะคะทุกคนน้องเนี่ยได้ก่อนหน้านั้นประมาณสัก10 โมงคุณแม่ได้โทรมาบอกว่าคุณตาเนี่ยไม่ค่อยสบายหนักเนาะเข้าไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสองน้องได้ทางมาบอกว่าคุณตาเนี่ยเสียแล้วเป็นพ่อของพ่อนะคะทุกคนเรียกปู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคุณปู่เนาะคุณปู่ได้เสียชีวิต
ปู่
แล้วก็จะทำการเผาในวันพรุ่งนี้
ฌาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้เนาะ
ชา ปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น้องปอนก็อาจจะยังไม่ได้เดินทางมานะคะเนาะ
เสร็จงานก่อนได้
เดี๋ยวเราก็ทำพระปิดให้สิเนาะ
แสดงความเสียใจด้วยเนาะ
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวน้องปอนด้วยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วเราจะเดินทางไปพรุ่งนี้ไหม
ไม่ไปก็ได้ค่ะไม่ไปก็ได้
เรารวมเงินกันเราจะไปที่น้องปอน
เดี๋ยวเราร่วมบุญไปด้วยกันเนาะ
ความเหมาะสมก่อน
ไปคน
แล้วแต่ทีมงาน
อาจจะร่วมบุญไป
อาจจะฝากเงินไป
ครับผมไปทำบุญด้วย
ทำบุญเนาะทางนั้นก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วแต่นะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนใหญ่นะแต่ใจผมอยากจะไปอยู่แต่ว่าทีมงานว่ายังไงก็อย่างนั้นน้องปอนโอเคแล้วถ้าไปไง
เดี๋ยวปรึกษากันอีกทีหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวปรึกษากันลังไม้
เดี๋ยวปรึกษากันลังไม้อีกทีนึง
หลักๆก็คลิปนี้ก็แจ้งข่าวไปยัง FC ของพี่กับพี่บ่าวก่อนเพราะของพวกเรานี่ FC น่าจะรู้แล้วแล้วก็แจ้งข่าวการสูญเสียของครอบครัวน้องปอนเนาะเป็นพ่อของพ่อนะครับน้องปอนก็จะมีศักดิ์เป็นปู่เนาะ
เป็นพ่อของตาปิ้ว
ใช่ ขอให้ท่านไปสู่สุคติเนาะ
ครับผม
ภพภูมิที่ดีนะครับ
ครับ
ล่าสุดผมยังพาแกไปหาหมออยู่เลย
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราก็
กลับรอบก่อน
จะมาเนี่ย
อืม
จะเดินทางเอาของไปลงพี่บ่าวอยู่นี่บอก
เยอะอยู่
อายุ67
นี่ไปดูบ้านใหม่ผมหน่อย
ผมไปผม
บ้านใหม่นะ
เห็นแล้ว
เหรอ
เออ
เฮ้ยยังไม่เคยพาไปนะ
เห็นที่ไหนยังไม่ได้ถ่ายเลย
เออเดี๋ยวผมรอเลยก็ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปแล้วก็กลับ
คุณไม่ไปหยิบจับอะไรเลยเหรอ
อ๋อพี่บ่าวไม่ชอบบอก
ก็คือพี่บ่าวเนี่ยไม่ค่อยชอบไปไหนสังเกตดูเราพาไปไหนไกลๆเนี่ยพี่บ่าวจะไม่ค่อยไป
ใช่ใช่
นะยกเว้น
ยกเว้นลาว
ไปลุยงาน
ผม
กลับไปลาว
ผมมีคนผมไม่ชอบอยู่อะ
เหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
โอเคนะครับ FC ก็แจ้งข่าวเนาะ
กัดกัน
โอเคครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ก็
นะคะ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ